รถโรลส์รอยส์โบราณคลาสสิกคันใหญ่ 2 มอเตอร์ครับ ค้าจากร้าน B Chic Shop โรลส์รอยส์คลาสสิกคันนี้ เปิดประตูแบบปีกนกนะครับ เปิดแบบปีกนกทั้งสองด้านนะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ มีไฟกระพริบสวยงามนะครับ มีเสียงสตาร์ท ปุ่ม volume นะครับ ปรับเสียงนะครับ ดังค่อย ช่องต่อเพลง MP3 ครับ
오빤 강남스타일.
มีปุ่ม เร็วกับช้านะครับ แล้วก็มีขับเองกับรีโมทนะครับ ปุ่มเดินหน้าปุ่มถอยหลังนะครับ ปุ่มเดินหน้าเหยียบคันเร่งนะครับ วิ่งไปข้างหน้านะครับ ปุ่มถอยหลังครับ ก็จะวิ่งถอยหลังนะฮะ หรือใช้รีโมทก็ได้นะครับ ใช้รีโมทก็มีรีโมทบังคับสำหรับน้องเล็กนะครับ รุ่นนี้คันใหญ่นะครับ และมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับ มีไฟถอยหลังด้วยนะครับ ช่องเสียบแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เป็นฝาเปิดปิดถังน้ำมันครับ